ตอนนี้นะครับขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะครับต้นทางกรุงเทพนะครับ ไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ กำลังจะมาวิ่งผ่านสถานีโพธารามนะครับ
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนักปรับอากาศขบวนที่ 43 จะวิ่งผ่านสถานีโพธารามชานชาลาทางที่ 1 ค่ะ เดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่ 1 โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะ
เดี๋ยวจะไปหลีกขบวนรถเร็วที่ 172 ที่สถานีบ้านกล้วยนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนดีเซลรางนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ คัมมินนะครับ NTA 855R1 นะครับ แบบอิสระนะครับ 350 แรงม้านะครับ วันนี้ทำขบวนโดย SRT 2526 นะครับ พ่วงกันมา 3 คันนะครับวันนี้ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนดีเซลรางนะครับ ที่ 43 นะครับ เดี๋ยวไปรีกับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ที่สถานีบ้านกล้วยโพธาราม สถานีบ้านกล้วยนะครับ ราชบุรีนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ